อันนี้เรียกอะไรให้ทาย
ไม่รู้
Glass Skin ไม่ได้จะมารีวิวครีมนะ
โอ้ย เราก็
ไม่ใช่มาร์กแผ่นด้วย เดี๋ยวให้ดูสภาพหนังหน้าก่อน ผิวตอนนี้ก็คือจะแห้งๆ กระด้างกระด้าง แล้วเดียคือหนักสุดไม่เคยบำรุงเลย
ที่เราจะใช้ก็คือมาร์คไร้น้ำ no water mask
ลิ้นเป็นไร ตอนบีบออกมาเนื้อมันจะค่อนข้างหนืดๆหน่อยนะก็จะใช้ไม้พายที่เขาให้มาปาดไปเลย
เรา ทาแบบไม่ต้องหนามาก
ปกติเราไม่รีวิวมาร์กเลยนะ แต่อันเนี้ยใช้เราชอบจริง
แต่เดียเนี่ยเป็นไรก่อน
คือมาร์กแผ่นปกติอะจะมีส่วนผสมของน้ำเยอะมาก
แต่ตัวนี้ไม่มีน้ำ
ก็จะแทนที่น้ำด้วยคอลลาเจน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ
เข้มข้นมาก
แล้วก็จะสกัดออกมาเล็กมากๆ
ทำให้ซึมเข้าผิวได้ดีกว่า
เสร็จแล้วรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีทำนู่นทำนี่รอ พอทุกอย่างซึมเข้าไปแล้วอะเราก็จะได้ผิวแบบนี้เลยจะเงาฉ่ำมาก
น่า
เหมือนโอปป้าเกาหลี
จะให้ดูว่าผิวมันไม่กระด้างเลย
มันเป็นฟิล์มนะแต่แล้วเวลาลอกออกก็คือลอกง่ายมาก
ฟิล์มจะเป็นแผ่นนุ่มๆไม่มีความเจ็บเลย
อันนี้
ตอนนี้ให้ feel เหมือนกิ้งก่าลอกคราบเหมือนกันนะ สนุกดีแผ่นมาสก์ที่ลอกออกมาแล้ว
ให้ดู คือมันยืดหยุ่นมากๆไม่ต้องล้างออกนะ
ผิวหลังลอกมาสก์ก็จะเป็นแบบนี้ ผิวจะนุ่มๆ ไม่มันด้วย ฉ่ำๆ ให้ feel เกาหลีสุดๆ
เธอชอบไหม
ชอบเป็นโอปป้า
อบไม่ใช่อบ
แล้วหลอดหนึ่งใช้ได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเลยนะชอบมากจริงๆ
เรา
สาบานว่าถ้าหมดต้องเติม